สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Stacking Tactic ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงแบบฝึกการยิงปืนที่มีชื่อว่า Man Card Drill แบบฝึกจริงที่มาจากสำนัก Achilles Heel แบบฝึกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแบบฝึกยิงปืนขั้นสุด นะครับที่สามารถทดสอบการยิงพื้นฐานความเข้าใจในการใช้อาวุธปืน ในเงื่อนไขของเวลาที่เขากำหนดมา ในคลิปนี้เราจะมายิง short card นะครับการยิงอย่างง่ายที่เป็นแบบฝึกใช้กระสุนไม่เยอะแบบ Cold Start Drill ก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ Valor Tactical ถ้าใครสนใจอุปกรณ์ Tactical เสื้อผ้ารองเท้าแต่ Tactical นะครับ สามารถติดตามดูได้ในเพจ Valor Tactical หรือในเว็บไซต์ Valor Tactical ครับ Drill เป็นแบบฝึกที่สำหรับผู้ปฏิบัตินะครับ เพราะว่าเราต้องยิงเป้าขนาด C zone เนี่ยในระยะ ยี่สิบห้า หลาหรือ ยี่สิบสาม เมตร ครับ โดยที่จะเป็นแบ่งเป็น สอง ส่วน คือเป็นส่วนที่เป็นปืนสั้น แล้วก็ปืนยาว นะครับ โดยส่วนของปืนสั้นจะมีสถานีที่ยิงอาวุธปืนสั้นจากท่า High Compress Ready นะครับ ซึ่ง High Compress Ready เนี่ยจะเป็นท่าเหมือนท่า High Ready แต่ว่าปืนจะอยู่บริเวณลำตัวด้านหน้าเรานะครับลำกล้องปืนจะชี้ขึ้นหรือชี้ไปข้างหน้าก็ได้หรืออยู่ข้างหน้าก็ได้นะครับ โดยที่จะต้องไม่มีการเล็งศูนย์ไว้ก่อน หรือไม่มีไม่มี sight picture มองไว้ที่เป้ารอสัญญาณ ซึ่งในสถานีเนี่ยเงื่อนไขการยิงเนี่ยต้องยิงให้โดนเป้าภายในเวลา หนึ่ง วินาที นะครับ ในสถานีที่สองจะเป็นการยิง ปืนอยู่ในซอง Condition หนึ่งเหมือนกันนะครับ โดยที่ปืนอยู่ในซองเนี่ยจะเป็นการชักปืนจากซองมายิงที่เป้า ใช้เวลา หนึ่งจุดห้า วินาที ซึ่งปืนในซองนะครับ ลักษณะการยืนของเรานะครับ จะไม่เอามือจับด้ามปืนไว้ก่อน นะครับ แต่ว่ามือจะสามารถอยู่ข้างซองปืน หรือว่าจับซองปืนไว้ หรืออยู่ ด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ นะครับ เงื่อนไขคือเมื่อสัญญาณตัว timer ดัง หยิบอาวุธปืนขึ้นมาแล้วยิงให้ได้ภายใน หนึ่งจุดห้า วินาที โดยที่ต้องโดนเป้าหมาย ถ้าเกิดว่ายิงพลาดเป้าแม้แต่สถานีเดียว ถือว่าล้มเหลว นะครับ ซึ่ง ในการยิงปืนจากซองเนี่ยก็จะมีขั้นตอนมากขึ้น จะเป็นซองเลเวลหนึ่งซองเลเวลสอง retention แบบไหนก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งพกใน คือ หนึ่งจุดห้า วินาทีเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการใช้อาวุธปืนหลักนะครับ จะมี ปืนหลักยิงในท่าทาง low ready นะครับ ซึ่ง low ready ของเขาเนี่ยเขามีกำหนดว่าพันท้ายเนี่ยสัมผัสไว้ที่ร่องไหล่ได้ นะครับ แต่ว่าแนวลำกล้องปืนนะครับ ต้องชี้ลงนะครับ จากลำตัวเนี่ย สี่สิบห้า องศาลงไปนะครับ ไม่ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ ชี้ลงไปนะครับแบบนี้นะครับ สัญญาณดังทำการยกขึ้นมาจากศูนย์แล้วยิง นะครับ ภายในเวลา หนึ่ง วินาทีเหมือนกัน จากนั้นนะครับจะมีจาก High Ready นะครับ High Ready เหมือนกันครับ สี่สิบห้า องศา ขึ้นข้างบนนะครับ โดยที่เราไม่ได้มีการเล็งเผื่อไว้ นะทำการยิงนะครับ ซึ่งในท่า High และ Low Ready นะครับใช้ หนึ่ง วินาทีเหมือนกันเลยนะครับแต่สำหรับผมนะครับในท่า High Ready เนี่ยจะมีการปฏิบัติที่ค่อนข้างมีความยากกว่านะเพราะว่าพันท้ายปืนนะครับมันไม่ได้ติดอยู่ที่ร่องไหล่เรา นะมันต้องมีขั้นตอนธุรการในการนำพาปืนขึ้นมาแล้วประทับมาทำการยิง นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจำเป็นต้องมีการฝึกฝนการใช้อาวุธปืนให้มีความชำนาญพอสมควรเลยในท่าทางนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นการยิง transition drill นะเป็นการ transition จาก rifle to pistol การเปลี่ยนจากปืน เล็กหรือว่าปืนหลักเนี่ยมาเป็นปืนรองนะครับ ซึ่งจะยิงจากท่าพร้อมปืนหลักเนี่ยจะเป็นท่า low ready สี่สิบห้า องศา หรือจะเป็น high ready ก็ได้ให้เราเลือกได้เลยครับ โดยที่ยิงเสร็จแล้วนะครับ ปืน หลักกระสุนหมด ให้เราเปลี่ยนเป็น ปืนรองทันทีนะครับ ปืนรองขึ้นมายิง เมื่อปืนรองทำการลั่นไกไปแล้วเนี่ย เงื่อนไขของสถานีสุดท้ายเนี่ยต้องไม่เกิน สองจุดห้า วินาที ในการยิงปืนหลักและปืนรองนะครับ ซึ่ง ขั้นตอนเวลาดังกล่าวนะครับ เป็นเวลาที่ ทุกอย่างจะต้อง clean ทั้งการยิงที่แม่นยำการธุรการที่ต้องไม่มีการติดขัด หรือต้องทำได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ห้ามมีการพลาดเป้าเลย ถ้ากรณีของการเปลี่ยนปืนหลักปืนรองมีการพลาดเป้าที่ปืนหลัก แล้วปืนรองยิงโดน หรือปืนหลักยิงโดนแล้วปืนรองยิงพลาด ซึ่งเราจะต้องยิงโดนทั้งปืนหลักและปืนรองนะครับ โดยในการปฏิบัตินะครับ ก็จะต้องมีการ เตรียมความพร้อมมีการ dry fire มีการเช็คให้ดีไม่ว่าจะเป็นความสว่างของเครื่องช่วยเล็งในสภาวะแสงต่างๆนะครับให้มันให้เราสามารถทำการยิงได้อย่างแม่นยำแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับ ซึ่ง detail พวกนี้เป็น detail อย่างง่ายๆนะครับก็ต้องพิจารณาดูเรื่องรายละเอียด หรือว่าไปตามดูใน ทางสำนักหลักเขานะครับของ Achilles Heel Tactical นะครับว่ารูปแบบต้นฉบับเนี่ยเป็นแบบไหนตรงนี้เป็นเพียงเป็นการนำมาถ่ายทอดต่อแบบฝึก จำกัดกระสุนนะครับการฝึกที่ใช้กระสุนไม่เยอะ แต่สามารถวัดผลได้ในระดับขั้นสูงเลยสำหรับใครที่อยากเอา challenge หรือว่าการยิงแบบท้าทายเนี่ยไปลองฝึกกันดูนะครับ ซึ่งแบบฝึกที่ใช้กระสุนแค่ หก นัด ปืนรองยิงในท่า High Compress หนึ่งนัด ยิงในท่าปืนจากซองหนึ่งนัด ปืนหลักยิงในท่า High หนึ่งนัด Low หนึ่งนัด แล้วก็จากท่าเปลี่ยนปืนเนี่ยหนึ่งนัด ปืนรองอีกหนึ่งนัด ทั้งหมดแค่ปืนยาวสามนัด ปืนสั้นสามนัดสำหรับท่านที่ไม่มีอาวุธปืนหลัก ห้าจุดหก นะครับในภาคพลเรือนเนี่ยก็สามารถใช้เป็นปืน สองสอง ปืนสั้นแบบมีพันท้ายก็ทำได้เหมือนกัน เป็นปืนหลักหนึ่งกระบอก ปืนรองหนึ่งกระบอก หรือแม้กระทั่งลูกซองก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเอา drill เนี่ยไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ โดยที่พัฒนาทักษะ skill ของท่าน หรือว่าวัดผล skill ของท่านว่าเราสามารถทำตามได้ในเงื่อนไขนี้อยู่ไหม ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยเป็นเงื่อนไข standard ของ Achilles Heel Tactical ซึ่ง คนที่เขาเป็นคนเอามาสาธิตเขาเป็นเจ้าที่หน่วยปฏิบัติพิเศษหน่วยหน่วย SWAT นะครับมาก่อนแล้วก็เคยเป็นนาวิกโยธินสหรัฐด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เชื่อถือได้แน่นอนในเรื่องของแบบฝึกที่มีวัตถุประสงค์นะครับก็สุดท้ายแล้วแบบฝึกนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูการปฏิบัติกันนะครับโดยที่เดน Drill เนี่ยเราจะยิงจากระยะ ยี่สิบห้า หลานะครับ เริ่มจากยิงในท่า High Compress ซึ่งมีเวลาในการยิงเนี่ยหนึ่งวินาทีนะครับหรือน้อยกว่าครับ High Compress จะเป็นลักษณะที่อาวุธปืนอยู่ด้านหน้าเรานะครับไม่ได้มีการเล็งไว้ก่อนนะครับอาวุธปืนเนี่ย condition one ของเราคุณได้รังเพลิงนะครับใช้โปรจับเวลา ศูนย์เจ็ดห้า ครับต่อไปจะเป็น ปืนจากซองนะครับปืนจากซอง ครับปืนในซองออกมายิงนะครับต้องโดนเป้าโดยใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งจุดห้า วินาที นะครับหนึ่งนัดระยะ ยี่สิบห้า หลาลักษณะท่าทางการของเราครับจะเป็นท่าที่มือต้องไปจับด้ามปืนไว้ก่อนแต่จะอยู่ด้านข้างซองปืนด้านหน้าหรือแบบนี้ก็ได้นะครับ พร้อมครับ หนึ่งสามแปดนะครับ ต่อไปจะเป็นปืนหลัก ปืนหลักก็จะมี ลักษณะ สาม drill นะครับเป็น drill จากท่า low ท่า high แล้วก็เป็นการเปลี่ยนปืนโดยที่ใช้ท่า high หรือ low ก็ได้ผมจะเริ่มจากท่า low ก่อน เงื่อนไขของท่า low นะครับ หนึ่งนัดระยะยี่สิบห้าหลาหนึ่งวินาทีนะครับไม่เกินหนึ่งวินาทีนะครับ พร้อมครับ แนวปืนแนวปืนนะครับต้องขนานกับลำตัวพันท้ายติดร่องไหลได้แต่แนวปืนต้องอยู่ในประมาณสี่สิบห้าองศาไม่สูงขนาดนี้นะครับสี่สิบห้าองศา ศูนย์เจ็ดสาม ต่อไปจะเป็น high ready นะ high ready high ready สี่ห้าองศาเหมือนกัน นะครับหนึ่งวินาที ศูนย์แปดสอง นะครับ drill สุดท้าย จะเลือก high หรือ low ก็ได้ นะครับยิงทั้งปืนหลักและปืนรองหนึ่งอย่างละหนึ่งนัดไม่เกิน สองจุดห้า วินาที ผมจะเลือกยิงจากท่า high ใช้เวลาไป สองจุดสามหก นะครับ ก็ ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ drill เขากำหนดมาใน Man Card Drill ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าใน drill เนี่ยครับ ได้ประโยชน์ในข้อจำกัดใน drill เนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อยู่ ในการยิงเนี่ยเขากำหนดด้วยเวลา ซึ่งมันตามมาด้วยความกดดัน ในแบบฝึกเนี่ยมันเป็นการทดสอบ ผู้ยิงนะครับในสภาวะกดดันว่าสามารถทำได้ตามเงื่อนไขความเร็วนี้ไหมนะครับแล้วก็ทดสอบความเข้าใจทักษะการยิงปืนพื้นฐานของผู้ยิงเนี่ยว่าสามารถทำในความเร็วนี้ได้ไหม นะครับ ซึ่งเงื่อนไขคือเราต้องมีการฝึกนะครับ โดยที่ในการฝึกเนี่ยนอกจากเงื่อนไขที่กดดันแล้ว เรายังได้การ เรียนรู้นะครับ จากการปฏิบัติจากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าที่เราทำไปเนี่ยมันพลาดตรงไหนทำไมถึงช้า เราจะได้รู้ตัวเอง แล้วก็แก้ไขจุดนั้น นะครับ ซึ่งใน drill เนี่ยหลักๆเลยคือเป็นการทบทวนพื้นฐานการยิงปืน ว่าในกรณีที่เราทำแบบเร็วฉับพลันเนี่ยกล้ามเนื้อความเข้าใจเราเนี่ยยังสามารถทำได้ไหมนะครับ เวลาเงื่อนไขเป็นการกดดันผู้ยิงแล้วว่าในเวลาเสี้ยววิเนี่ยเราสามารถทำขั้นตอนที่ควรจะต้องเป็นสัญชาตญาณของการใช้อาวุธปืนเนี่ย ทำได้หรือเปล่านะครับ และความสำคัญของกระสุนแต่ละนัดซึ่งพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าพลาดเมื่อไหร่เท่ากับว่าเราล้มเหลว ดังนั้นนะครับมันก็เป็นการทดสอบที่มีความเข้มข้นสูงมากๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบฝึกจากของ Achilles heel Tactical นะครับ ซึ่งเป็นแบบฝึกที่เรียกได้ว่าเป็นขั้นสูงเลยสำหรับผู้ที่ต้องผ่าน drill นี้ นะครับดังนั้นก็ให้เราไปพิจารณานะครับในการออกไปลองฝึกดูใน drill แบบนี้ใช้กระสุนไม่เยอะนะครับ ใช้แค่หกนัดครับปืนรองสามนัด ปืนหลักสามนัดนะครับ โดยที่จะเป็นการยิงจากท่าพร้อมใช้อาวุธ แล้วก็การชักปืนจากซองขึ้นมา เป็นการใช้พื้นฐานทั้งหมดเลย ตัวเองยืนอยู่อยู่ที่ แต่ทำไมการยิงต้องเป็นการเป็นการพัฒนาก้าวข้ามขีดจำกัดของผู้ยิงให้ได้ในความเร็วฉับพลันตรงนั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นการ challenge ตัวผู้ปฏิบัติอีกว่าเราสามารถทำได้ไหมในเงื่อนไขนี้ ในระยะที่ไกลออกไปนะครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากเป็น แบบฝึกให้ไปลองฝึกกัน หรือว่าเป็นแนวทางในการเป้าหมายในการพัฒนานะครับแบบฝึกนี้เป็นแบบฝึกเพื่อให้เราได้เรียนรู้และพัฒนา ไม่ใช่การฝึกเพื่อโดยที่ไม่มีวัตถุประสงค์นะครับ ความเร็วนี้เกิดมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เราสามารถทดสอบ ร่างกายเราตัวเราว่าเราสามารถทำได้ในเงื่อนไขตรงนี้ไหมนะครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ หรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ Stacking Tactic ขอบคุณครับ
Alpha Team, this is Echo Team.